วันนี้มีอะไรมาแนะนำเพื่อนเอ๋ยมันเป็นหัวปรับแก๊สแรงดันสูงมีอยู่สองแบบนะในของที่ร้านเรา เป็นหัวปรับแก๊สแรงดันสูงที่ใช้กับเตาฟู่เตาแม่ค้ามีความแตกต่างกันอย่างไร ระหว่างหัววาล์วสองตัวนี้มาบอกกันเลย ตัวนี้นะเพื่อนวาล์วตัวนี้เป็นหัวปรับแก๊สแรงดันสูง เป็นวาล์วแบบธรรมดาทั่วไปนะคะตัววาล์วตัวนี้ราคาย่อมเยานะ ตัวนี้เป็นเกลียวเหล็ก ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วทองเหลือง เกลียวพวงมาลัยตัวนี้เป็นเกลียวทองเหลือง แกนวาล์วตัวนี้จะสูงกว่า มันสามารถที่จะทำให้ไฟออกจากหัวเตาเนี่ยแรงขึ้น เพราะว่าเมื่อแรงดันของวาล์วตัวนี้ขัดให้เตี้ยลงยิ่งเตี้ยแรงดันของเตามันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มความแรงของหัวเตาเราได้นะเพื่อน
แกนวาล์วตัวนี้มันมันทนจะทานี่ก็สูงนะ พาดันดันคันนี้ก็สูงนะ
ท่อวาล์วตัวนี้เหรอ
อืมพอนี่เนี่ยสำคัญด้วยเนี่ย
อืม ใช่ นี่ไง เห็นข้อเปรียบเทียบไหม นี่ ตัวนี้สูงนะ
พอมันใหญ่แล้วก็